ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยมองไกลๆจะไม่ค่อยเห็นลูกมันนะฮะแต่ว่าไปไกลๆจะเห็นว่าลูกแอปเปิลเต็มเต็มต้นไปหมดเลย ไปไปเก็บแอปเปิลกันเอ้ยถุงถุงกู สวัสดีครับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปยังสวนผลไม้กันนะฮะฟาร์มที่เราจะไปเนี่ยชื่อว่า Macintosh Farm นะฮะเป็นฟาร์มผลไม้ในรัฐเวอร์จิเนียนี่นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าที่นั่นเขาจะมีอะไรให้ทำบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็มีผลไม้อะไรบ้างนะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์มครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะฮะก็ใกล้จะถึงที่ฟาร์มแล้วล่ะครับแถวนี้มันจะเป็นแบบออกมานอกเมืองหน่อยจะเป็นแบบฟาร์มเป็นไร่นะครับสวยดีนะครับช่วงนี้ก็ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีด้วยนะฮะ ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับเป็นออกแนว country country หน่อยนะฮะนี่ให้ดู บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่เราก็มาถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงที่จุดเช็คอินกันฮะ โอเคครับ Hi.
Hi, what can I do for you guys?
You pick the the pink apple?
Pink ladies?
Yeah, yeah, yeah.
So three of you?
Yes, three of us. Yeah.
It is a pink apple, so
Okay. All right.
Six dollars. Here are your. So we have directly behind you that pallet with the pink neon sign,
Okay.
and then behind the shed you're going to see the same pallet.
Okay.
Like it's so it doesn't matter which one you go to. And then Golden Delicious is that tree line right in front of these cars. Sure. So you're just going to pay up in the market by pound when you're finished, two ninety-nine per pound.
จ่ายค่าเข้าเก็บไอ้แอปเปิลแล้วนะฮะสองดอลลาร์นะครับเราก็จะได้ wristband นี้มานะฮะแล้วก็ถุงสำหรับเก็บแอปเปิลนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บแอปเปิลกันนะฮะ
เฮ้ยนี่คุณ โอ้คิดถึงตอน บอกวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นป้อยไก่อะ
เป็นไม้สอยมะม่วงนะครับเอ้าไม่ใช่แอปเปิลนะฮะ โอ้โห ดูสิฮะ
ผมแบบว่าน่าจะ season มันจะหมดแล้ว
ดูลูกข้างบนเพียบเลยฮะ
คุณกินได้นะ
หลักการง่ายๆนะครับก็คือให้จำว่าเหมือนเรามาแย่ไข่มดแดงนะฮะ
แย่ไข่มดแดง
ถ้าใครเคยแย่ไข่มดแดงแล้วนะฮะจะถนัดมาก ฮัลโหล
โยนไปเห็นไหมเต็มพื้นเลย
ได้มาแล้ว หนึ่งลูก
หนึ่งลูกแต่มันแบบมันเสีย
อ่า
โยนทิ้งไป
ตกใส่หัวป๊อก
พี่อย่างเงี้ยเก็บ
โอ้ยข้างล่าง
นี่ลูกใหญ่มาก
เออ
ดีไหมอะ
จริงๆจริงๆเก็บเอาข้างล่างก็ได้นะ
ลูกใหญ่มากเลยนะ
<laughs> หล่น
สวยไหมสวยป่ะ
สวยนะ
สวย
เนี่ย
วิธีการสอยลูกแอปเปิลนะฮะที่ถูกวิธีนะครับ
เหมือนแดกกุ้งนะ
มาอีกแล้วดนตรีเดี๋ยวดนตรีมาอีกแล้ว
สวยอะ
และเอ้ยถุงถุงกู
เฮ้ยพี่หนึ่งเนี่ยสวยๆก็มีนะต่ำๆอ่ะ
ถ้าสำหรับการ สอยลูกมะม่วงนะฮะไม่ใช่มะม่วงอีกแล้วแอปเปิลนะครับ
เอาไป
ก็เราจะเลือกลูกที่มันสวยๆคือมันจะออกสีแดงๆแล้วนะฮะ
เอ้ยคุณสอยมะม่วงหรือเป็นชาละวันเนาะ
ต้องระวังนะฮะเดี๋ยว
ล่า ล่าจระเข้เหรอ
เอาลูก
เออ
นี่
ได้มาแล้วนะคะ
ได้มาแล้วนะฮะ
ปลอดสารพิษกินเลยค่ะ
กินได้ไหมอ่ะ กินได้ไหมอ่ะ
กินกินได้ไหมพี่เฟียสกินได้แหละ
ฮะ
กินได้เลยกินได้เลยเขา
เช็ดเสื้อแล้วก็กินเลย
อันนี้เป็น แต่เสื้อเสื้อเสื้อกูแม่งโคตรสกปรก
โอ้แดกขนหมาอีก
อ่ะคือแอปเปิลเขาปลอดสารพิษนะฮะสามารถแบบว่าถ้าจะล้างหน่อยก็กินได้ฮะเดี๋ยวลองลองกินสดๆดูนะฮะ หืมอร่อย
เอออย่าแกล้ง
อืมอร่อยจริง
<laughs> เอาจริงๆ
ๆอร่อย อร่อยกินเถอะ ไม่ได้แกล้งอร่อยจริงๆ หล่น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  นี่เก็บ เก็บใส่ถุง
โอ้จักรจันทร์ซ้ายเพียบเลยเหรอ
ฟาร์มขายแอปเปิลนะฮะแต่แต่ว่าเราอ่ะสามารถมาเก็บเลือกลูกแอปเปิลจากต้นได้เลยนะฮะนี่ฮะดู ต้นแอปเปิลทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยมองไกลๆจะไม่ค่อยเห็นลูกมันนะฮะแต่ว่าไปไกลๆจะเห็นว่าลูกแอปเปิลเต็มเต็มต้นไปหมดเลย ไปไปเก็บแอปเปิลกัน เก็บลูกแอปเปิลสดๆจากต้นแล้วก็เอาไปจ่าย พาวละประมาณประมาณสองดอลลาร์กว่าๆนะฮะ
เห็นว่ามันมีตัวนึงอ่ะใหญ่มากเลย
ใช่ตัวสีดำอ่ะ
นี่ก็เป็นรถเข็นนะฮะใครจะซื้อเยอะๆเป็นรถเข็นก็มาลากไปนะฮะ
มันไม่ค่อยมีแล้ว
นี่รู้สึกว่ามันจะเป็นต้นเล็กนะเนี่ย
ก็ไม่เหมือนไม่เออ
มันยังไม่โต แต่มันก็มีลูกนะ
อือฮะ
นะ
แมลงกินอ่ะ
เย้โพสโพสถ้าโพส
น้ำน้ำค้างน้ำค้างล้างไปแล้วตัวอะไร
อืมอันนี้หวานอ่ะ
หวานเหรอ
อืม
เนอร์อินเนอร์มาแรงกันนี้นี่
เอาหน้าแบบไม่หวานจริงอ่ะ
ได้ไง
เอาหน้า
อร่อยมากๆอ่ะอ่ะ อร่อยอร่อยทิน <laughs> ไม่เอาเอาเป็นเบอร์ดีกว่าอ่ะอร่อยเบอร์หนึ่งอ่ะ อื
อืม
ม อร่อยเบอร์สอง <laughs> มันเปรี้ยวแล้วดิ
เปรี้ยว
Hey Zoe. Hey Zoe. Hey Zoe.
Hi.
Hi.
Hi, how are you?
Meg.
Ah, you separate that
Mm-hmm.
the apple?
Yeah. These are bad apples and these are good ones.
Oh, that's it. Oh, this is a bad one?
Yeah.
What you do, do for this?
We give them to horse farms.
Oh, to horse farm?
Yeah, we sell them to horse farms.
Ah, okay. And you keep this thing?
We, we keep the good ones and turn it into our cider.
Yeah. Oh, for the cider.
Mm-hmm.
Wow, cool.
Mm-hmm.
Thank you.
No problem. Meg. Puppy.
น้องๆเขาก็คัดแยกแอปเปิลนะฮะ ไอตัวที่ดีอ่ะเขาจะเอาไปเป็นทำเป็น cider แล้วก็ไอตัวที่เขาโยนเข้าไออีกระป๋องนั้นนะฮะ <laughs> เขาจะเอาไปให้น้องม้าฮะ ไปให้ฟาร์มม้า ตัวที่มันมันไม่ดีอะครับ มีเป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า จุดนั่งกินข้าว นั่งกินอาหารนะฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปใน market กันดีกว่านะฮะ ไม่ต้องเก็บก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ จ่ายเงินดีกว่า
ขี่แบบพวกใช่
คนเดียวนะ
เอ้ยลา เป็นลา เป็นน้องลา
มันไปให้มันตรงข้าม
เธอฟันเธอน่าเกลียดมากเลยอะ
ก็เป็นลา
ให้กิน
ให้มันชิมก่อน
ชิมเลย โอ้
ให้มันชิมก่อน
ชิมเลย โอ้
อันนี้อร่อย
โอ้มันกลัวคุณนะเห็นว่ามันหลบ
แบ่งแบ่งกันนะ
แบ่งให้เท่ากัน
เออจะได้กินด้วยกัน อ่ะ
ดูหน้าลา น่ารักอะ
ลาแดกน้ำลายคนตาย
ลูกนี้เปรี้ยวอ่ะ อย่ากัดมือกูนะ ไก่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 เหรอไม่ใช่อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้องไก่นะฮะน้องไก่เขาเลี้ยงไว้ เมนูอะไรดีครับวันนี้
ไก่ต้มน้ำปลา
<laughs> ไก่อบโอ่ง จริงๆที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบว่าผักด้วยนะฮะเป็นผักเป็นผลไม้แต่ตอนนี้มันเหลือแค่แอปเปิลนะฮะว่า ก็เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้วอะครับที่ไอ้ฟาร์มเขาก็จะปิดตัวลงแล้วมันหนาวแล้วอะฮะ เราก็ก็ยังดีนะฮะยังมีแอปเปิลให้มา enjoy เก็บแอปเปิลสนุกสนานนะฮะ อ่า
เออเดี๋ยววิ่งมาชนด้วย
มีแอปเปิ้ลกินเปล่า
อ๋อ
เออเธอเธอ
เธอมองกล้องหน่อย
สวัสดีเธอชื่ออะไรอ่ะ มอง
อุ้ยมองเธอเธอรู้จักน้องเปล่า หลงทางอ่ะไปทางไหนอ่ะ อ๋อเลี้ยวซ้ายตรงไปเออขอบคุณมาก
เฮียพูดกับบัวรู้เรื่องด้วย